สวัสดีครับมื้อนี้มาพบมาพ้อครับช่องของอ้ายบุญเลาะพากินพาเที่ยวมื้อนี้มีเมนูลาบเป็ดครับผมนี่เบิ่งวัตถุดิบก่อนเลยวัตถุดิบ เป็ดสองตัวครับไปได้มา จากคลองเตย <coughs> ทีมงานไปซื้อ เฮ็ดกินมื้อแลง แต่ก่อนอื่นมันตัวสิได้กินครับเป็ดนี่มันใช้เวลาเฮ็ดโดน ต้องเฮ็ดไปตั้งแต่ตอนนี้ช่วยได้กินกับค่ำหมดแล้วนี่ แล้วต้องมาเบิ่งวิ ต้องอันนี้ก่อนช้ำก่อนอื่นนี่ โอ้ อ้วนอยู่เป็ด มันเป็นตัวใหญ่อยู่ ทำแรกก่อนอันดับแรก บ่ได้กินง่ายดอกพี่น้องเอ้ยส่วนสิได้กิน เฮ็ดยากว่ามันลาบเป็ดนี่ล่ะ ว่ากินยามใดก็แซ่บยามนั้น แต่ว่าก็ส่วนสิได้กิน มันอยู่บ้านนอกก็ พุ่นเด้เกี่ยวข้าวบ่ได้สิได้กินลาบเป็ด บ่ยามเกี่ยวข้าวบ่ได้กินเด้
เหมือนรถสร้างเบิ่มมา อีหลีซะ <laughs> รถสร้างเบิ่มมาพอดีโอ้ยมีตากล้องมาแล้ว
ถ่ายไปเบิ่งผู้ใดมาน่ะ
ทีมงานเพิ่น
ทีมงาน ทีมงานผู้ใดอ๋อ ทีมงานมาไส สารคามไปสารคาม
อ้อยบุญเลาะได้หยังกินเนาะมื้อนี้น้อยบุญเลาะ
พูดนี่นะพุ่นทีมงานมาแล้วพุ่น ผู้ใดน้อนี่
โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ สร้างไงสร้างไง
ช่องช่องอีสานบ้านน้องน้อยดงเมืองน้อยครับ
ฝากช่องฝากช่อง จังไดคือได้เข้ามาได้ เขามาหับเมียบ่เฮ้ยจังได
อืม
ด้วย
โอ้เฮียไหนเนาะ
ต่อไปก็หั่นนะครับ ไหนเนาะ หนัง หั่นหนังหั่นหนัง
มีดนี่คือสิแม่นมีดมีดเล็กแหนบเนาะครับเนาะนี่
ว้ายมีดดีมีดดีมีดดี
ตีเองนะเนาะครับนี่
<laughs> มีดดีด้วยนี่ คุณ มันธรรมดาด้วย บรรยากาศมันได้มันบรรยากาศมันได้ มันได้ลาบเป็ดแล้ววันนี้ฝนตกค่ำ มันจะบ่ได้หอบอันนี้แล่นบ่วะ
อืม
หอบต้มเป็ดแล่นฝนตก
บ่ตกดอก เอาตะไคร้เสียบปลั๊กหัวไว้ที่นั่น
โอ้มื้อนั้นน่ะ โอ้เปียกเลยมื้อนั้นหนาวเลยมื้อนั้นบอกให้ ไอ้เหย้าเออมื้อนี้คือเบิ่นไอ้เหย้านี่วะเบิ่นไป
เออตรงนี้ เรื่องมันเกิดติครับมันเกิดติครับมัน
อืม
เกิดอิหยังมันเกิดผ่านมาแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
กูบ่ถามหมานบ่เมื่อคืน
บ่ บ่รับดอกท่ามหัวมันดอก
ซอยหนังซอยหนัง ก็จะได้กินยังวะ หกโมงจะได้กินบ่ แต่ว่าเป็ดนี่มันมากเลยเด้ แก่ข้าว
ศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศเทพไทย
อืม
ช่วยแฟนคืนไป จะมาแก้บนลูก
อืมเอาแนวนะ เฮ้ยแก่ข้าวกัน
นี่ก็ฟังบ่ได้ที่บ้านนี่
โอ้เดี๋ยวค่อยฟัง เย็นเย็น ประหยัดแบตประหยัดแบตเดี๋ยวฟังมาเลี้ยง
จ้ะ
เห็นบ่คุณ พี่น้องพี่น้องพี่น้องจะมาขายเดิน
หยามาพร้อม
เนี่ยซับมัน กินกล้วยเป็ดบ่ห้อง กินกล้วยเป็ดบ่
บ่บ่บ่กินหรอกกินผู้เดียวเลย
เฮ้ยแต่ว่าเขาว่าแซ่บเด้ แต่ว่าก็บ่เคยได้เคยกินหรอกวะ
อืม
กินไตมัน
เคยได้ยินอยู่เขาว่ากินไตดิบนี่บ่ไหวเลย
โอ้ไต
พี่เกียวอะไรกินดิบอ่ะ มันคนบ่หลายกินแล้วนี่ฟันบางๆ
เอาฟัน ฟันบางๆกิน
คือที่สีเกียรติเขากินกล้วยเป็ดเด้
อืมบ่ไหว
เขาเฮ็ดคือนี่ไหม เขาเรียกว่าไงวะ เฮ็ดคือสเต็กไหม
อืม
เอาไฟเผา burn burn แบบให้เป็นสเต็ก เผาแบบ
กัน กันเขาก็กินกัน
เออให้เป็นแบบเผาแบบ คือเอาเนื้อมันลอกมากกับแบบให้เป็นเป็นสีชมพูอ่ะ
อืม
เออ คือเผาเป็นสีชมพูเลย
ที่กี้เขาย่างเป็ดเขาก็ย่างประมาณนั้นแหละเอาเอาไฟ หมุนเนี่ยมันเหลืองๆไหมแต่ว่า
เออไฟเด้อขวัญเด้อโอ้ยกระบอกได้ไหมล่ะ
บ่ ย่างซื่อบ่แม่นเจ้าของช่อง บ่
เนี่ย เออ
มันตัดเสียงออกได้บ่นี่ ก็บอกสวนไปสวนมาอยู่นี่
อืม
หม้องใดบ่ตัดออกได้บ่
ได้
ได้อยู่แม่นบ่เออ
บอกไปรวดบอกไปรวด
อืม
ถ้ามันยาวไปเขาก็นั่นเองบรรยากาศโดยรวมบรรยากาศโดยรวม
เอามาถ่ายรูปเลยวางโทรศัพท์ลงมันเป็นกล้องเลย
ท้ายไปท้ายไป
อันนี้หลังจากออกพรรษามาเป็นไงครับสุขภาพดีขึ้นบ่
บ่ได้บ่ได้กินของลิ้นให้เขาซื่อๆครับ
อ๋อครับ
ยังยังบ่ทันกินได้หลายปานใด
เอารวด
อ๋อ
เจ้าไม่ต้องไปสนใจดอกคันบ่ได้ก็มันตัดออก
ให้เขาน้ำแหน่เห็นว่ากระไรยังก็ตัดออกตัดออก
เฮ้ยนี่เอาอย่าเข้ากล้องบ่นี่เอาสั่นว่า
เขาแล้วเขาแล้ว
ถามมาได้ไหมล่ะ
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
ว่ามันจะถึงเรื่องกับเรื่องเพลงเนี่ย
เขามีคนเบิ่งน้ำลายไปนั่นหรอ
อันนี้พวกเป็นอย่างคนสารคามคุยกันได้
นี่ครับหลังจากที่ ชำแหละครั้งที่แล้วนี่คือ กระดูกครับเตรียมต้ม กระดูกเตรียมต้มครับ อันนี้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  เนื้อเนื้อเนื้อเตรียมลาบครับเนื้อ ส่วนทางนี้ครับบักมี่บักมี่มะแรง ทอดทอดใบมี่มะแรงนี่เบิ้งนายพันใหญ่นี่
แซ่บครับทอดใบบักมี่กับลาบเป็ดเมื่อเท่านั้น
นี่ นี่กำลังขึ้นเก็บใบบักมี่นี่โอ้ตาย บ่คุ้มเลยนี่ไม่คุ้มไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เอาใบนอนใบนอนนี่เอา
จ้าจ้าใบอ่อนๆจ้า
นี่ ใบนอนนี่ทอดบักมี่ เข้ากันอยู่ได้มื้อแรง
แซ่บเลยครับทอดใบบักมี่กับลาบเป็ดบ่เสือลองมึงเด้อ
เออ สูตรนี้บ่ได้บอกพัน <laughs> บรรยากาศโดยรวมครับ โอ้ยบังเว้ยปวดอีกทีมงานผู้หนึ่ง
โอ้ยต้นบักมี่คือไข่แถวะ
เพียงเดียวนี่ล่าง
ล่างครับผม โอ้ยใช่หาผมคักไรครับ
เก็บอีกบ่
เก็บอีกอยู่ครับ
เอาเก็บ นี่นี่ทางนี้มันอ่อนเออ เออนี่มันอ่อน
มันต้องใส่ใบอ่อน
โอ้นี่เวลานี่บ่ายสองเลยนี่ แดดแห้งบ่ พูดใบใหญ่พูด เด็ดยอดเลยบ่ได้บ่
ๆหย่อนมันสิทอดยากบ่ครับ หย่อนให้มันปรุงซะ
เอาขึ้นไป ได้มาแล้วก็ นี่หมูแรงส่วนผสมแนวอื่นนี่ นี่ ขนาดเม็กซิโก
นี่เนี่ยสุเนียครับขาดแน่แต่ต้นฟ้านั่นแหละ
ใบม่อนครับ ยอดอ่อนๆเลยใบม่อนนี่ เนี่ยถือฝนนี่ เนี่ยใบม่อนนี่ยอดอ่อนๆเลยถือฝน พอได้เลยนี่ อันนี้ก็ยังอีกใบมีอีกนี่ นี่ โดยรวม บรรยากาศ สุดยอดครับ ใบมีก็พร้อม เป็ดก็พร้อม รอแต่เวลากินครับ
ผ่าหอมหัวตกซ้ำ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเวลาตอนที่ปรุงเครื่องอีกเที่ยนึงหรือว่าตอนซับนี่แหละ
ติดตามเรื่อยๆครับ
เออ หกโมงแลงอ่ะสิได้กินบ่มื้อนี้
เบิ่งเราคือสิ
<laughs> ประมาณหกโมงแลงไอ้สิได้กินบ่มื้อนี้ ข้าจะเก็บใบมีนี่ นี่ใบมีก็ได้พอประมาณสมควรแล้วครับ
โอ้ยขึ้นไปอีก ฮะ
นี่ต้มเป็ดครับต้มเป็ดอันนี้
เอาต้มเป็ดแซ่บบ่มื้อนี้ต้มเป็ดอ่ะ
อันนี้สมาอันนี้สมาคมผู้หญิงครับนี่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 เออสมาคมผู้หญิงอันนี้แม่บ้านเขากำลังตำหุงครับนี่
เอออันนี้สมาคม
นี่ไล่กันทั่วไปครับวันนี้มันหยุดมันหยุด หมอนี่ขี้อายกล้องเหรอ
อืม
จะได้หู้บ่ว่าได้แซ่บบ่แซ่บ
เอออธิบายนำเออ เดี๋ยวสิเปิดให้มัน อันนี้
แล้วไปโคก
เดี๋ยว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 
ลาบเป็ดแล้ว
เอาไทยดีเห็นบ่เนี่ย ก็บ่เนี่ย
แม่หนูเห็นแม่ ได้ที่ดีกว่า
เอาตัวเสือ
ตำให้มันขมักเขม้นนี่เพียง
อธิบายได้ด้วยล่ะพริกจักหน่วยใส่หยังเนี่ย
เออ
คุณเขาอยากทำอ่ะ
ทำอะไร
อันนั้นอ่ะ
อยากเรียนไม่อยากเรียน มันจะเป็นสูตรของบ่ต้องไปยุ่ง
อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดเธอก็มาเฮ็ด
บ่บ่ มันจะเป็นสูตร
เอาผักไปล้างไป
ไม่
อย่าอย่า
อันลักษณะนี้คือการเว้าพื้นคนครับนี่ลักษณะนี่
เว้าเว้าค่อยๆหัวหลอกแห้ง
ผู้หนึ่งเว้าเออผู้หนึ่งสิคำเอาฟังนี่คือลักษณะการเว้าพื้น
เว้าเว้าค่อยๆหัวหลอกแห้ง